หลังจากนั้นนะคะก็ปิดไฟค่ะยกลงได้เลย สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกแล้วค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะแค่เลจะพาทุกคนมาทำเมนูง่ายๆค่ะ กุ้งผัดไข่เค็มนะคะ มีหมึกผัดไข่เค็มแล้วก็ต้องมีกุ้งผัดไข่เค็มนะคะ ค่ะวัตถุดิบที่จะต้องเตรียมนะคะ ก็มีกุ้งค่ะแกะเปลือกล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ แค่เลใช้เป็นกุ้งขาวนะคะ มีไข่เค็มค่ะ ไข่เค็มใช้ทั้งหมดห้าบะห้า ห้าฟองนะคะ ใช้แต่ไข่แดงเนาะ บางคนเนี่ยไข่เค็มเขาจะใช้ทั้งไข่ขาวแล้วก็ไข่เค็มเลยนะคะ แต่แค่เลยใช้แค่ไข่แดงค่ะ ในส่วนของผักนะคะก็จะมี หอมใหญ่ค่ะ มีขึ้นช่าย มีกระเทียมสับ มีพริกแดงจินดาค่ะ หั่นแฉลบนะคะ แล้วก็ต้นหอมค่ะ ค่ะ เมื่อเตรียมวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาทำเมนูกุ้งผัดไข่เค็มกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาผสมไข่เค็มกันก่อนค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ใส่สองช้อนนะคะ ตามด้วยซอสหอยนางรมค่ะ สองช้อนเช่นกัน น้ำตาลทรายค่ะ ประมาณครึ่งช้อน สุดท้ายค่ะ น้ำพริกเผานะคะ ใส่หนึ่งช้อนพูนๆเลยนะคะ เดี๋ยวเอาอีกสักประมาณครึ่งช้อนค่ะ ใครจะใส่สองช้อนก็ได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใช้ช้อนค่ะ บี้ได้เลย บี้ไข่เค็มนะคะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ค่ะ เมื่อทำน้ำส่วนผสมผัดไข่เค็มเสร็จแล้ว เดี๋ยวขั้นตอนถัดไปเราจะไปทำเมนูกุ้งผัดไข่เค็มกันเลยค่ะ ค่ะ ใส่น้ำมันลงไปในกระทะนะคะ เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่กระเทียมลงไปผัดเลยค่ะ หลังจากกระเทียมเริ่มเริ่มส่งกลิ่นหอมนะคะ แค่เลจะใส่หอมใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ ใส่หอมใหญ่ลงไปแล้วก็ผัดให้หอมใหญ่นิ่มเลย สาเหตุที่แค่เลใส่หอมใหญ่ลงไปผัดก่อนเนี่ยหอมใหญ่เมื่อเวลาเขาสุกเขานิ่มนะคะ เขาจะคลายความหวานออกมาค่ะ เมื่อหอมใหญ่เริ่มสุกเริ่มนิ่มแล้วนะคะ ถัดไปเราจะใส่น้ำที่เราผสมไว้นะคะ น้ำไข่เค็มนะคะ ใส่ลงไปเลย ตามด้วยกุ้งค่ะ ใครจะใช้เป็นหมึกก็ได้นะคะ ใช้สูตรเดียวกันค่ะ ทั้งหมึกทั้งกุ้งนะ ผัดไข่เค็ม ค่ะ เมื่อผัดมาจนกุ้งสุกแล้วนะคะ ใช้เวลาไม่นานค่ะ เพราะว่ากุ้งเขาจะสุกง่ายนะคะ สุดท้ายค่ะ จะใส่พริก พริกแดงจินดาหั่นแฉลบขึ้นช่าย แล้วก็ต้นหอมค่ะ ที่เราหั่นและล้างทำความสะอาดเตรียมไว้นะคะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ กุ้งผัดไข่เค็มนะคะ เมนูทำง่ายๆค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ วิธีทำกุ้งผัดไข่เค็มก็ฝากทุกๆท่านช่วยกดติดตามให้กับทางช่องของแค่เลด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยววิดีโอหน้ากลับมาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ